โรมกูไปไหน อยู่ๆก็แบบมาเนียน buff ไอซีเนียลต้องจัดสักทีดิ โดดเฉย นี่ไงกูปั๊บมา มา อืมอืมตรงนี้แหละคนเดียวลากมาครับกูเอาเอาเอากูเอาเนี่ยแหละ อืมยังไงซีเนียลเอาซีเนียลมันทิ้งไปขวาหมดเลยกูเอาซีเนียลแล้วกัน อืมอืมโอเคโอ้มันเลือดครึ่งหลอดมันเลือดเลือดครึ่งหลอดเอานี่ทุบไปหนึ่งทีก่อนขู่ขู่ยังไงเอาปะล่ะกันดิมากันดิ ต้องขู่ไว้นะทุกคนเฮ้ยโอ้โหกูดันช่วยเพื่อนไปเพื่อนกู ulti ด้วยนี่หนึ่งหนึ่งตัวแล้วมาหนึ่งแถมหนึ่งครับอันนี้เฮ้ยแล้วมันเข้าเพื่อนเราแล้วมันเข้าเพื่อนเรานี่ไงนี่ไงสองทีหายแล้วดันมาอุ้ย ดันวืด ดันวืดนิดเดียวเพื่อนเอาปะ ปึ๊บปั๊บมาดิ อะไรลิงหาง ulti รอแล้วก็อันฟิก ulti ตีนั่นไงได้หนึ่งเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนียนเหรอ ulti ตีตีเรียบร้อยไม่ได้ขยับนะครับทุกคน เพื่อจะมี ลิง ลิงหลงมาจริงแล้ว ulti ตีตีเรียบร้อยครับ ดักต่อเอาแล้วลิงแล้วลิงอีกหนึ่งชุดเต็มเต็มปั๊บเรียบร้อย
ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว
มาครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้มาเล่นเป็นตำแหน่ง roam นะทุกคน Wiro ตำแหน่ง roam แล้วก็ roam ฝั่งตรงข้ามเป็นซีเนียลนะ มาถึงก็เก็บ stack ครับแล้วก็รอเลยถ้าเกิดเจอคนออกมาก็ตีคนแต่คนเขาออกช้านะอ้าว skill creep ตีคนตีอ้าว creep ไปหนึ่งทีอ้าวเจ็บเจ็บเฮ้ยแล้ว roam มันหายทุกคนต้องไปรีบดูเอ่อ buff นะฮะ รีบดู buff นั่นแน่เนียนมันเนียน อยู่นี่ว่ะอยู่นี่ว่ะ นี่อ่ะตีโอ้ยโอ้ยทำไมมันเข้า buff วะเอ้าไม่โดดข้ามสักทีกูดันออกให้เพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ดันออกให้ยังไม่เสียนะฮะ อยู่ๆก็แบบมาเนียน buff ไอซีเนียลต้องจัดสักทีดิ โดดเฉยนี่ไงกูปั๊บมามาอืมอืมโดนสวนอันนี้เขาเรียกว่าโดนสวนนะครับ ฟิกไปแล้วก็ดันเข้าป้อม ได้มาก่อนเลยฮะชงสวยป่ะอ้าวไม่ได้ชงนี่หว่าได้ค่านี่หว่า เราได้เองนะฮะหนึ่งศพ เพื่อน เพื่อนแบบแอบแอบหน่อยอุ้ยมันไม่กล้ามาแน่เลยทุกคนเลือดมันน้อยนะ โอเคไปดักตรงแถวๆพุ่มขวาดีกว่านะครับเนี่ยเขามากันเพียบเลยเพื่อนดักปะดักปะกดรวมตัวแล้วเนี่ยเพื่อนจะเดินเอา หิวคีบกันหมดเลย หิวคีบกันหมดเลยนะครับยกเว้นป่ามีใครเดินมานี่ซีเนียลซีเนียลตันแล้วลากมาโอ้โหไม่ได้ ไม่ติดนะครับ ถ้าเกิดมีสตันลิเลียอีกสักทีนะทุกคน บอกเลย แล้วเขาเดินหิวขวากันหมดเลยว่ะ มา ตรงนี้แหละคนเดียวลากมาครับ เอา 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 เอาเนี่ยแหละ อืม ยังไง ซีเนียล เอาซีเนียล มันทิ้งไปขวาหมดเลย กูเอาซีเนียลแล้วกัน อืม อืม โอเค solo queue ซีเนียล แต่ข้างล่างโดนหมดเลยเพื่อนที่ไป <laughs> คือดักก็ดีอยู่แล้วเพื่อน เอาจริงๆนะ ไปแค่แบบว่าตัวในเลนพอ อะไร รอเลี้ยว เรายังไม่สี่ อย่าเพิ่ง เรายังไม่สี่นะ เราแป๊บ มันเลือดน้อยกันหมดเลยว่ะทุกคน แต่เราก็น้อยนะ เพื่อน เอาปะ เอาเลยปะ เอาเลยน่าจะได้นะ ไม่ก็โดนลาด ไอ้แครี่ลาดแหละ มันเห็นปะวะ โอเค ได้เฉย แล้วทางขวาไม่กล้าเดินครับ เดี๋ยวมันแอบพุ่มนั้น แล้ววาร์ปตรงนี้แหละ <laughs> วาร์ปกลางบ่อนะทุกคน ไอ้สจวตแบบ เมื่อกี้เขามาลากแล้วแบบไม่ได้ตามนะ นึกว่าแบบลากเสร็จแล้ว โอเค เนี่ยไปขวากันหมดเรียบร้อยเลยฮะ ทีเดียว เท่านั้นต้องดักนะ ต้องหัดดัก เฮ้ย แล้วเพื่อนเราโดนล้ำยับเลย แครี่ ยังไง อือหือ ไม่น่าได้ว่ะทุกคน มันเป็นรอเลี้ยวด้วย เอาไงดี ตรงกลางว่ะทุกคน เออ มีคนไปรับไหม ไม่มีคนรับนะครับ เราอาจจะต้องไปเอง ไป มันดักไป เอาขวา กูปื๊ด ทะลุครับ ทะลุมาเลย เดี๋ยวโดน ยังไง มีคนดักเราหรือเปล่า รอเลี้ยวมาฮะ รอเลี้ยว ไอ้นี่ปาไม่โดน <laughs> ถามจริง skill stun ไม่โดนนะฮะ แล้วเราบุกครับ บุกยึดพุ่มคืน อึ๊บ ตึ๊บ ดันมาให้เพื่อน มีคนมาไหม ไม่มีนะครับ ข้างมันมาแทน เอ้า กู ulti รอ เดี๋ยวมันโดดใส่ ulti รอครับ ช็อตนี้ ยังไง ปรับเข้าให้ หนึ่ง สอง อ้าว อ้าว คนเดียวเหรอ กูอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย อ้าว เล่นบอกเข้ากันเลย แล้วเอาฟิกทำไมเพื่อน ใช้ลูกบอลเกงกิแล้วก็ฟิก ยากแล้วอ่ะทุกคน ดูแล้วมีกลิ่น มีกลิ่นแบบหอมๆหรือเปล่า กลิ่นแปลกๆนะกลิ่นเนี้ย มา สามเหลี่ยมเลยดีป่ะทุกคน สามเหลี่ยมเลยดีป่ะ หรือล้างเหรอ ล้างให้เพื่อนเหรอ แล้วค่อยกดสามเหลี่ยมก็ได้ป่ะ ล้างก่อน ปึ๊บ กูดันไปครับ โอเค เพื่อนเราได้นะฮะ สามเหลี่ยมมาเลย ไปครับ ดันต่อเพื่อน มาเร็ว เราดัก ไม่น่าทันอ่ะ ดันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ มันเลือดครึ่งหลอด มันเลือดเลือดครึ่งหลอด เอา นี่อะทุบไปหนึ่งทีก่อน ขู่ ขู่ ยังไง เอาปะล่ะ กันดิ มากันดิ ต้องขู่ไว้นะทุกคน เฮ้ย โอ้โห กูดันช่วยเพื่อนไป เพื่อน กูอันติด้วย นี่ หนึ่ง หนึ่งตัวแล้วมา หนึ่งแถมหนึ่งครับ อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เจอดันช่วยไปหนึ่งที บางจัดเลยว่ะทุกคน ไอ้ ไอ้เนี่ย ป่าเขาอะ มาเพื่อน มาเร็ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค รวยๆครับ ข้างเรารวยๆ เราสกอร์ สามหนึ่งสอง อ่ะทุกคน ตีมังกร ปึ๊บ เมื่อกี้อ้อยเขาบางมากนะ อ้อยกับมูลาดอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบ wiro นะ จากที่เล่นมาครับ เราสามารถคอมโบเดียว อ้อย wiro อะไรพวกนี้ตายได้เลย ตีครับ ตี เอาป้อมเพื่อน เราเล็งป้อม เราเล็งป้อม แล้วกูไปละ ดูทรงฟิกก่อน ยังไม่ตายครับ ยังไม่เสีย passive โอเค ใจเย็นครับ เอ้ย passive แบบ มีปะวะ เมื่อกี้ลืมดู แต่ตอนนี้มีละ สามหนึ่งสามนะครับ สกอร์ออกอะไรดี ก็เจาะเหลืองไป ตามสูตร ตามสูตรนะครับ ดูทรงตานี้เราอาจจะต้องเป็น damage แทน เพราะว่า เล่นไม่ค่อยเข้ากันนะครับ ยังไง ตรงกลางเราดัก มีลิงมาไหม มีลิงมาแถวนี้ไหม ยังครับ ยัง ข้างบน ยังไง ข้างบน ลิงอยู่ขวา ต้องดันกลางเลย อย่างเงี้ย รับกลางเลยครับ เฮ้ย โดดอะไรมาฮะ โดดอะไรมา นั่นแน่ อยู่เยอะแล้วโดดเลย เพื่อนไม่กันกันหรอ ไม่กันกันหรอ ช็อตนี้ อันติแล้วก็ถอยมาก่อนเลย เคลียร์ก่อน ไม่กันกันหรือไง ยังไงครับ ซ้ายโดน ซ้ายโดนครับ ตายเรียบร้อย ยังไงรอเลี้ยว อันติไปแล้วใช่ป่ะเมื่อกี้ฮะ อันติไปแล้วใช่ป่ะ เอา ใจเย็นเพื่อน โอ้โห เพื่อนสับครับ เพื่อนสับ จังหวะนี้อันติเราก็ไม่มีเพื่อน เฮ้ย ยังบุกต่ออีกเหรอ เฮ้ย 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 เขาเอาสุด แล้วเขาเอาสุดจริง เออ โอ้โห ดันไม่ไป ดันไม่ไป โอเค ยังได้คิวอยู่ ถอยมาฮะ Wiro นี่มันต้อง buff ตรงเนี้ยทุกคน ดันติดขื่อจริงๆเลย <laughs> ดันแล้วตัวไม่ค่อยไปนะฮะ เวลายืนใกล้ๆขื่ออะ แล้วเดี๋ยวนี้แพทแพทนี้ขื่อใหญ่ด้วยนะทุกคน เพื่อหินอะไรมันเยอะ มันมันเกินออกมาแพทเก่าๆนี้แบบบางๆนะฮะ แพทนี้หินย้ายใหญ่ เรียบร้อย ป้อมล่าง เสร็จ ถ้าเกิดเราลงไปนี่คือป้อมกลางโดนแล้วด้วยป่ะเนี่ย โอเคเพื่อเราได้ครับทุกคน โอ้มีอาร์มต่อมาเลย ปึ๊บ รอครับ รอดูก่อนว่า เฮ้ย เขา dark เหรอ เขา dark จริงด้วย กูเนียน แล้วยังไง มี flick กูบอกเลยมี flick อ้าว เขาไปแล้วว่ะ เขาไปแล้วว่ะ โอเคครับ มีคนยิงอยู่ฮะ น่าจะเป็น carry แป๊ะๆแบบนี้ เสียงแป๊ะๆแบบนี้ ยังไง carry จริงด้วยข้างข้างหลัง เฮ้ย แล้วมันเข้าเพื่อนเรา แล้วมันเข้าเพื่อนเรา นี่ไง นี่ไง สองที หาย แล้วดันมา อุ้ย ดันวืด ดันวืดนิดเดียวเพื่อน เอาปะ ปึ๊บ ปั๊บ มาดิ อะไรลิงหาง ulti รอ แล้วก็อันฟิก ulti ตี นั่นไงได้หนึ่ง อ้าว ยังมีเกิดเพื่อน เพื่อนเรียบร้อย เพื่อนบอกว่าเหยียบมาได้จริงๆ โอ้ย งานสวยป่ะทุกคน ช็อตรู้เดาอยู่แล้วว่าแบบลิงมันหายตัวแล้วมันจะต้องเข้าเรานะ ก็เลย ulti ค้างไว้เลย เพราะว่าพอเขาทุบเราแล้ว ulti มันจะได้ไม่ติด stun นะครับ เอาละ ก็สกอร์เป็นหกต่อสองนะ เฮ้ย เรารวยกว่า mage อีกนะ อ้าว เปิด ulti มาครับ เปิด ulti มาเข้ากลางดงเรียบร้อย เรียบร้อยแบบรวดเร็วแล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเพื่อนท่าอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โหท่าอะไรเนี่ย mage ตายละ คือเขาโป๊ก เมื่อกี้โป๊กโดนสองแล้วเขาตัดสินใจช้าว่าจะเข้าไง เฮ้ย แล้วนี่อะไร เนียนเหรอ ulti ตี ตีเรียบร้อย ไม่ได้ขยับนะครับ ความ ความโกงของ wiro ทุกคน คือมันไม่ได้มีจังหวะให้ขยับจริงๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีอะ ต่อให้ออกรองเท้ากันซีซีนะ มันก็คือจังหวะมันเร็วมากอะครับ ต้อง ต้องมือไวจริงๆอะแบบนักแข่งน่าจะกดกันทันนะครับ หลบกันทัน แต่ว่าต้องมี skill หลบด้วยนะ เออ เอาละ ช่วยดู มาครับ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท ได้โอมิอาร์แล้ว เรียบร้อย สกอร์เราขึ้นเป็น เจ็ดสองห้า แล้วฮะ เจ็ดสองห้า นะครับ ตานี้ เอาหมดครับ object ดักฆ่า เหมือน assassin ป่ะ ตำแหน่งแทงนะเนี่ย เพื่อนเป็น assassin เลย ยังไงครับ เราต้องเล็งแบบจังหวะ carry มันไม่มี skill สองนะทุกคนอื้อนี่ไงกูเข้าแบบมั่ว เข้าแบบมั่ว แต่ว่าถอยดีกว่า กูตายเรียบร้อย <laughs> เข้ามั่ว โอ้ เข้ามั่ว ตายเลยนะครับ คือเราพลาดทุกคน เมื่อกี้เราหวังว่า จะทุบแล้วมันติดพุ่งเข้าไปติดตัวเขา แล้วเราจะดันเขาเข้าป้อมนะฮะ เออ เป็นจังหวะที่ห้าวไปนิดนึง ซึ่งระยะมันห่าง ระยะมันห่างมันจะไม่ดีดเข้าตัวนะ เออ มา ไม่เป็นไรครับ ถือว่าตายไปหนึ่งเอ้ย เพื่อนเจอ เพื่อนเจอ แล้วเพื่อนสับไป แต่เขาไม่เป็นไรครับผม ดูจากเงินแล้วเมดเราน่าจะย่ำแย่สุดแล้วทุกคน ตานี้ เมดแปลกๆ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ไปแล้วครับ เมดเรา ลิเลียน่ามี skill แบบคล่องแคล่วด้วยนะ skill แบบพุ่งๆหลาย skill เลย ตายง่ายเกินนะฮะ แล้วจริงๆข้างเราอ่ะมันเป็น เอ่อ mage สามนะครับ มันต้องฆ่าแบบ carry ฝั่งตรงข้ามง่ายๆ เอ้ยเพื่อนเราโดน มันไอ้นี่ว่ะ ลง ulti ไปละ ซีเนียล เรารับล่างเลย รับล่างเลยครับ ข้างล่าง ไอ้ลิงจะมาเนียนหรือเปล่า ยังนะฮะ โอเค ลิงอยู่กลางครับ ดักฆ่าลิงได้ไหมทุกคน ลิงมันจะมาปะ ลิงจะมาตรงนี้ปะ ไม่น่ามานะครับ อุ้ยลิงอยู่ซ้ายแล้ว ขึ้นซ้ายแล้ว แล้วเพื่อนเราโดนครับ จังหวะนี้ ยังไง โอเค ปิดตัวซ้ายดีกว่าเพื่อน เอาปะ เอาปะ โอ้โห ไม่มีคนเดินมาครับ ไม่ไปละ ไม่ไปละ ช็อตนี้ ยู แอล ซ้ายเหมือนเดิมดีกว่า ยังไง ซีเนียลเดินมา แล้วก็มี carry ด้วย กูเอาซีเนียลได้ปะ กูดันมาก่อน โอเค เราโดนหนักครับ โอ้ ยังตามมายิง ยังตามมายิง คือ carry ตัวนี้มันเป็นตัวที่เราล้วงยากนะครับ เพราะว่ามันมีการ ซี ซี นะ เอ้ย ไม่ใช่การ ซี ซี มีการ damage กายภาพนะฮะ แล้วถ้าเกิดเรายืนถึกสู้ จน skill สองมันหมดไม่ได้อะ เราแพ้มันอยู่แล้วนะครับ แต่มัน มันตายง่ายมากถ้าเกิดมีตัว ตัวเวทนะ damage เวทนี้มันแพ้มากๆเลย สจวต เนี่ย แล้วเพื่อนเราโดน แล้วเรารีบเคลียร์กลางครับ รีบเคลียร์กลางเสร็จปุ๊บ มาถึงเพื่อนเราตายหมดแล้วฮะ ช็อตนี้ เพื่อน แล้วเอาจริง แล้วเพื่อนเราเอาจริง กู flick ตามให้ มา ulti โอ้โห ไม่โดน งานเข้าทุกคน ช็อตนี้พลาด พลาดอีกแล้วหรือ พลาดอีกแล้วหรือ ปั๊บ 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 โอ้โห ไม่ตายด้วย ตายเอง เหลือซิลตัวเดียว เข้าไม่พร้อมกันเลยนะครับ ช็อตมาข้างล่างเมื่อกี้แบบ เราไม่ ไม่น่าเข้าเลย ต้องเอาโจ๊กนะฮะ ต้องบอกเพื่อนก่อน โจ๊กก็คือสจวตนะทุกคน นี่ได้แล้วครับ โหแต่แบบตายเหรอเฮ้ยโอ้โหโดดทำไมมันโดดแค่นั้นน่ะ <laughs> ทำไมมัน skill สองโดดแค่นั้นนะครับมันโดดไกลไม่ใช่หรอ skill สองซิลมันก็ไกลอยู่นะ โอ้โดดใกล้เกินอย่างนั้นกดเดินก็ได้ แซวแซวนะครับ ทำไงกับทำไงกับโจ๊กเกอร์ดีวะทุกคนสจวตอะแบบฆ่ายากยาก หรือเราทิ้งเลยไหมไม่ต้องล้วงดีไหมทุกคน ให้เพื่อนเราจัดการ ไม่ค่อยมีคนแยกดันด้วยตาเนี้ย เอาดีป่ะเราแยกดันมั้งเลยป่ะ ไปละ ไปละดีกว่าบอกเลยว่าแยกดันมาถ้าไม่ใช่สจวตนะเราสู้ได้หมดเลยตาเนี้ย ดักครับทุกคน เผื่อจะมี ลิง ลิงหลงมาจริงแล้วตีตีตีเรียบร้อยครับ ทั้งหมดสี่ที ตีสาม ตีสามแล้วก็อันติหนึ่งนะฮะทั้งหมดสี่ทีเรียบร้อยอูดันต่อ ไม่สน ไม่สนครับ ไม่สนมันอยู่ล่างกันเยอะอูดันต่อตอนนี้ได้ป้อมแน่นอน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าเพื่อนบวกครับเพื่อนบวกไปบวกได้บวกไป อ่ามาดิมาดิอ้อยมาดิอะไรอะมาดิ นั่นแน่ทำมาเป็นทำมาเป็นยื้อกูเข้าเองกูเข้าเองมาปั๊บนี่ไงนี่ไงเป็นไง อ้าวอ้าวอ้าวกูไม่เกิดบอกแค่นี้แล้วกูตาย <laughs> เมื่อกี้ต้องหนีเลยโลมกูไปไหนแหมโลมกูไปไหนวะทุกคนยีน่าเขาบอกโลมไปไหน มึงไม่ไปแยกดันสักคนเอาจริงๆมีทั้งซิลทั้งยีน่ามันต้องแยกดันสักคนนะครับเล่นง่ายจัดเลยตอนเนี้ย เพราะว่ามันชนะอยู่แล้ว แยกดันอ่ะชนะนะครับแต่ไฟอ่ะไม่แน่เพราะว่ามีลอเลี้ยวมีซีเนียลเอ่อแล้วก็ยังมี carry ที่เราล้วงไม่ได้แล้วเพื่อนไม่ยอมล้วงให้อีกนะฮะ เนี่ยเขาเขาเข้าแต่แบบโดนปับปับ ชาร์จครับ ยีน่าชาร์จไม่โดนใครเลยฮะช็อตนี้แล้วซิลเข้าเนี่ยมันเข้าตัวอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะเนี่ยมันเข้าอย่างเงี้ยรอเลี้ยวอย่างเงี้ย คือมันเข้าทำไมต้องไปสัจจวติเพื่อน พิมพ์บอกไปแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวพิมพ์มากโดนด่าอีก คือมันต้องยังไงมันก็ต้องสัจจวะตัวเดียวไปเลยคือแบบโถมเข้าไปกันก็ได้นะฮะ แค่ตัวเดียว แล้วข้างบนคือเราได้ป้อมฟรีคุ้มจัดๆนะฮะเมื่อกี้ เอาตรงๆนะคุ้มจัดๆ เอาละ จะให้โลมายืนอุดอู้กับพวกเองอย่างนั้นเหรอที่แบบเข้าไม่ยอมเข้า carry กันเนี่ย แล้วมีรอเลี้ยวอีกนะครับ โดนลำตายแน่นอน ยังไงกูดักต่อเอาแล้วลิงแล้วลิงอีกหนึ่งชุดเต็มเต็มปั๊บเรียบร้อย <laughs> solo queue สองรอบลิงเลยร้องไห้แน่ แล้วลิงมันร้องไห้ป่ะทุกคนอย่างเงี้ยแล้วไง กูมา อุ้ย เอาปะเพื่อนเอา carry เอา carry carry มันโดนลงโอเค carry ตาย แค่นั้นเห็นปะตายกันหมดนะครับ แต่พอ carry ตายแล้วจะเล่นง่ายแล้วทุกคนช็อตนี้มันไม่มี ulti ด้วย รอเลี้ยวไม่มี ulti เอ้า แล้วมัน ulti flick ไปครับช็อตนี้ปั๊บปั๊บอีกทีเดียวโอ้โห ซิลก็ยังเล็งไปที่โลมอยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ยังเล่นกับโลมไม่ไม่นี่ตาตายเรียบร้อยไม่มี skill สอง โอ้ my god เวลาแบบว่าเจอโลมเพื่อ assassin อย่าไปเล่นด้วยนะครับ เออต้องแบบทะลุไปเลยมองเหมือนเป็นหินเป็นหินตัวหนึ่งแล้วก็โดดข้ามไปเลยอ่ะ โอ้ปึ๊บ ยกเว้นแบบว่าตัวโป๊กนะปอดตอดตอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าตอดตัว นิ่มไม่ได้ก็ต้องตอดตัวแท้งแต่ว่าการที่แบบ assassin เข้าแท้งนี่คือแบบเป็นอะไรที่ แย่จัดนะฮะ ตึ๊บตึ๊บคือ มันจะเล่นง่ายมากทุกคนถ้าเกิดซิลเป็นคนเข้าโจ๊กนะครับเพราะว่าซิลมันเอ่อสบายอ่ะ มันเข้าโจ๊กก็ค่าง่ายนะฮะ ไงโหนมามาดิกูทุบนะอ้าวอ้าว <laughs> แล้วทำไมโดนดันวะเนี่ย อุตส่าห์ได้หนึ่งป้อมฟรี ได้หนึ่งป้อมฟรีอย่างคุ้มบอกเลย สงสัยจะเสียคืนว่ะ ยังไง แต่เรามีอีลินอะไรอะไรอะไรใจเย็นไม่รับครับช็อตนี้เพื่อนไม่อยู่ เฮ้ยแล้วยีน่า แล้วยีน่าไปเนี่ยทุกคนเอาตรงๆมันไม่มีคนเคลียร์ creep เห็นป่ะ ถ้าเองจะไปบวกกันแล้วซิลทำไมไม่ไปเข้าโจ๊กเกอร์วะซิล ซิลไม่ไปไล่โอ้โหแล้วมาดิ ถอยก่อนถอยก่อน ซิลไปไล่ ไปไล่ลิงทุกคน มันไม่คุ้มนะครับ คือปัญหามันคือโจ๊กเกอร์ทุกคน มันคือสจวต ที่แบบว่าทำ damage เยอะแล้วก็เราฆ่ากันลำบากเนี่ย มันไปแปะ ยังไง เอาดิ เออ เนี่ยต้องเข้าเข้าสจวต เออ ตายครับเรียบร้อยข้างหลัง โอเค เราดันเลย เราดันเลยไม่ต้องสนครับ ทุกคน ดันไปเลย เอา เอาเนี่ยแหละ เอาโลมมันจะมาเคลียร์ มันจะมาเคลียร์ กูตาม โอ้ย มันอยู่สองนี่หว่า โอเค ต้องกลับนะฮะ เมื่อกี้ก็ไม่มีลอเรียวเราฟิกตามนะ ทุกคนเห็นลอเรียวแบบนะครับ ได้มังกร เอ้ย ได้ dark หรือเปล่า ก๊อต ได้ก๊อตหรือเปล่า เพื่อเราตีอยู่ ส่วนซิลไม่มานะฮะ โอเค เดี๋ยวเซตเกาะเกิดไว้ก่อน พักหลังทุกคนสังเกตว่าเราจะเซตเคียวไว้ก่อนนะครับ เออ ค่อนข้างดีกว่าสำหรับ wiro นะ ลองไปใช้กันตามตามดูได้นะครับ ใครเล่น wiro ได้ครับผม โอเค มา แล้ว ulti ไป แล้วดันกลับมา ปึ๊บ ปึ๊บ เอาดิ ช็อตเนี้ย เอาโลมแม่งแล้วเนี่ย ช็อตเนี้ย มันมาขนาดเนี้ย เรียบร้อยครับ ลิงอยู่แถวนี้ ลิงอยู่แถวนี้ อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ อะ อยู่หรือเปล่า ตรงไหน อะ อยู่หรือเปล่า ตรงนี้ไง เจอแล้ว เนียน เนียนเหลือเกิน เอาละ เขาเหลือสองคนนะครับ ข้างเราเหลือสาม แต่เลือดประมาณ โอ้โห ไม่ถึงครึ่งหลอดว่ะ กลับดีกว่า ยีน่า ซิล ซิลดันต่อเหรอ ซิลดันต่อครับ ช็อตนี้ ไหวหรือเปล่า ไม่ไหวนะครับ <laughs> โอ้ เรา เราแบบว่าล้วงโจ๊กเกอร์ยากจัดเลยนะฮะ ทุกคน โอเค น่าจะได้ขวานะ มันรับไหวป่ะนะ โจ๊กเกอร์ แล้วเพื่อนเรามาแอบด้วยกัน เขาไปยืนพุ่มหน้าครับ ช็อตนี้เราเดินตาม เราขยับตาม เผื่อมันไม่เห็น ยังไง มีใครเดินมาไหมเอ่ย เนียนครับทุกคน ช็อตนี้ต้องพุ่ม ซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน โอ้โห โลมาว่ะ เอาดิ เอามันมา เอามัน เอามันก่อน เอาโลมก่อน เรียบร้อยครับ อยู่ห้า อยู่สี่คน damage ยังเยอะ ได้ป้อมกลางแล้วอย่างเงี้ย บอกเลย มันกล้าเข้าหรือเปล่า กล้าเข้าหรือเปล่า รอเลี้ยว ยังไง กล้าเข้าหรือเปล่า เชิงอยู่ เชิงอยู่ ปึ๊บ จบปะ เอา อืม ทุบไม่โดน โอเค มันแข็งอยู่ครับ แล้วกูทุบ อันติ แล้วก็ดัน อื้อหือ โอเคน่าจะได้แล้วทุกคนปุ๊บปุ๊บกูตีป้อมตีป้อมตีป้อมอย่างเดียวครับเรียบร้อยฮะเป็นงานโลมไปไหนไอ้ยีน่า มาดูกันว่าใครจะ เอ็ม วี พี นะถ้าเพื่อนๆชอบใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะฮะมาดูกันใครจะ เอ็ม วี พี ทุกคนเราค่าเยอะขนาดนี้น่าจะต้องเป็นแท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 นเราเองไงล่ะนี่ไงเล่นโลม เอ็ม วี พี ป่ะ <laughs> เออสกอร์สิบสองนะครับหกสิบ สิบสอง หกสิบสองนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอตัวลาไปก่อนไปก่อนละบ๊ายบาย
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด